ตัดมันได้ตัดมันได้ความยาวแล้วก็ค่อย ซับถึงไป ได้บ่ เออ เออบอกอะตัดสิเอายาวส่ำใด คือพอสิฟันให้ ตัด ยาวส่ำใดนะคือพอสิ เดี๋ยวเดี๋ยวความใหญ่ส่ำนั้นนั่นบ่
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอ๋อมแอม
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ ทำอะไรกันเอ่ยวันนี้
วันนี้ทำสิ่งประดิษฐ์เขาเรียกอย่างนั้นเอาแมวหน้าเปล่า
แนว หนูหนูตั้งชื่อมันว่าแนวคิดอัจฉริยะ
แนวคิดอัจฉริยะ
มันเป็นชื่องานกลุ่มหนู
แต่ว่า
ไหนขอดูแนวคิดอัจฉริยะที่อ๋อมแอมกับอังเปาทำหน่อยค่ะ
น้องแอมท
เอาเอาไปให้ แม่ดูดู
มันใช้งานยัง <laughs> อุ้ยมันน่ารักนะ มันแบบ เออ มันกู๊ดไอเดียแหละสำหรับเด็กๆอ่ะ
ต้องทำให้ใหม่ ไอ้ตัดได้สี่สองอันนั้นบ่
ทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วนี่ไง
นี่แหละทำแบบไม่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่
<laughs>
มันก็จะออกมาอย่างนี้ ได้บทเรียนเฉยเลย
อืม
ได้หน่อยซ้ำเติมหนึ่งเหมือนบอก
ครูสั่งให้ทำอะไรนะลูก สิ่งประดิษฐ์ใช่ไหม
โอ้มันจิตใส่ใส่ปูนลูก เฮ็ดแบบไหนก็ติดตัดให้อันนี้คอยเฮ็ดให้
เราจะบอกครูว่าไง ให้
จะนี่มาเบิ่ง
ไม่ไม่ใช่ทำให้สิลูก
พ่อช่วย
เออ พ่อกับพี่ช่วยทำ
หนูเป็นคนออกแบบก็ว่าไปตัว
อืม
เขาช่วยแก้งานให้
อืม
แก้เยอะเลย แก้หมดเลย แก้แบบ
เอาซ้ำไหน เอาเครื่องนึงเลยบอก เอาคืนเลย
น้องเอิร์ธก็ เป็นหวัด
มันได้อยู่ตัวนี้เอิ้นมันบ่
ไม่สบายค่ะ
เอาตัวนี้บ่ เอา เนาะ
กลับจากฝึกงานเสร็จแล้วค่ะ ฝึกงานเสร็จแล้วนะคะ
เย
น้องเอิร์ธก็เย้
้
น้องเอิร์ธก็ขนของกลับมาอยู่บ้านแล้วค่ะ แล้วก็
มันจะใช้ได้อีกอัน
ช่วงนี้ก็อยู่บ้านไปก่อนค่ะ
เอาไปมันหน่อยจักหน่อยบ่มันจังได
ตั้งหลักก่อน เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคือจังไมโครบ่
จะไปทำงานหรือว่าจะไปไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงค่ะ
แล้วลองเอามาหกเลยก่อน มันจะอยู่ซ้ำหนึ่ง
อืมกำลังขมักเขม้นเกี่ยวกับทำสิ่งประดิษฐ์ให้ออมเอ็มกับอังเปา มันเป็นงานกลุ่มใช่ไหมลูก
จ้ะ
กี่คนลูก
สาม
เอาอีก อ๋อ แค่สามคนเองเหรอ
จริงๆมันได้สามถึงสี่คนแหละแต่พวกหนูเอาสามคน
อืม
เพราะว่าแบบ กลัวมันยุ่งยาก
เดี๋ยวไปเอากระดาษใต้ของเอาลูก
อืม และอีกคนนึงเป็นใครล่ะลูก
เป็นเพื่อนในห้อง
เจาะห้องเจาะหูเฮ็ดหยังก่อนก็ได้สว่าน เอาสว่านเจาะหูแล้วมันตอกซ้ำใด
พี่เอิร์ธช่วยทำ พี่เอิร์ธดูพี่เอิร์ธก็รู้ว่าเป็นที่คีบ
อันนี้เอาอีกอันหนึงเอา
ก็เลยจะช่วย
ยาวซ้ำใดอันนี้
ทำให้น้อง
เอาเอา เอาฐานมันน่ะ อัน เอาขีดเส้นไป
อันนี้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 ใช้ไม่ได้หรอก
อืมเขามาเฮ็ดแนวขีด มันอ่อนเขาต้องใส่แข็งๆกว่านี้
หนูไปซื้ออันแข็งๆมาแล้วนี่ ดัดยากคืออย่างนี้ใช้มือดัดอ่ะ
ให้อันนี้ดังดี
แต่ว่าสิเฮ็ดฐานให้เด้อว่าสิเฮ็ดช่วงล่างๆให้ให้มันหมุนได้นำใส่ขึ้น
ไม่มีคัตเตอร์บ่
คัตเตอร์
คัต คัตเตอร์อยู่ในถุงโอ้มีบ่อยู่นี่ของแม่มีบ่
อยู่ในนี้บ่มีอ่ะ
บ่มี
โอ้อยู่ในถุง อยู่ในถุงเทิง บ้านคุณเด้อเอานั่นเอาไฟนั่นไปซองเอา เอานั้นสวัสดีลูก
เพิ่นหยอก เพิ่นหยอกกัน เพิ่นหยอกกัน
วันนี้เม็ดมะม่วงก็มาส่งแล้วนะคะสองลังนี่ ห้าสิบถุงค่ะ สองลังรอแพ็คพรุ่งนี้เช้าค่ะ ขมีขมัน
อยากช่วย
พัดลมหันไหนผู้ใดวะ
ลงมาตรงนี้เหรอ
รถมันทุกมุมมันแหละ
อ้าวเหรอ
ทุกเหลี่ยมทุกมุมทุกเหลี่ยม ให้มันสวยๆ
อ้าวติดติดอ้าวหยดใส่มือเรา
โอ้ยมัน
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว
มันมีน็อตด้วย
ไม่หยอดกาวก่อนเดี๋ยวค่อยยิงซ้ำอีก
อ๋อ
มันก็ต้องมีแนวบังคับนำ
เนี่ยบังคับกันดีเด้เอาไว้ใส่ตัวนี้ นี่เด็กสลิงเขาใส่ใส่
แนวบังคับไซรีสี่อัน
นะ
แนวบังคับสี่อัน
ของเครื่องเนี่ยนะ
ครับ แล้วก็ต้องมีไซรีอีกสี่อันก็ไว้ประมาณนี้แล้วอะ
อ๋อใส่ฐานน่ะ
ครับ
บังคับอี อันเอาแอมมันเอาแยกไปเลย
เอาแยกเลยบ่
เออมันมาแยกสายมาเลยมันก็เฮ็ดบังคับฐานต่างหากมันบ่ เนาะแหม่มฐานไหนมันอยู่ในฐานเฮ็ดเฮ็ดฐานใหญ่ๆมันอยู่ในตรงนี้เลยบ่ มองมองรถเลยบ่ที่จังไหนไม่แยกต่างหาก
ขาเนี่ย
แต่มองบังคับมันเนี่ย
อ๋อเฮ็ดให้มันอยู่นำกัน
มันอยู่น้ำกันบ่
ใช่
นี่นี่จังสิบ่เราไปจับเลือดเองสิบ่
ใช่
ก็ต้องเฮ็ดฐานใหญ่จังหน่อย ไม่ไม่คือสิบ่พอดอกเอาขัดซอยกันนี่เอา
แนวบังคับเอาประมาณสี่สิบห้าองศา
ฮะ
แนวบังคับ
เท่าไหร่นะ
เอาเอียงประมาณนี้สี่สิบห้าองศา
สี่สิบห้าองศา ทุกหลาย
เหมือนยามเขาแถวหนึ่ง
เอา
แบก
เออ เอาแบกไปเขาแถวน้ำหมดเลยเนี่ย
แม่
ครูต้องเอาเกรดสี่มาให้แล้วต่อให้หนูสอบไม่ผ่านครูต้องให้เกรดสี่หนูละ
บอก
ใช่จังหวะนี้
เอาตอนนี้พ่อก็เอิด
สอบไม่ผ่านก็ต้องให้เกรดสี่ละ
ฐานมัน แต่อันนี้ก็อยู่ช่วงนี้แมันบ่
ครับ
อ่า
เอาเป็นสี่เหลี่ยมก็ได้
สี่เหลี่ยม อืม
อุ้ย น่ากินจังเลยอ่ะ
ใช่แล้วป้าเหอะกินข้าวกันก่อนเถอะป้าเดี๋ยวค่อยเฮ็ดต่อ
เอาหาเบิ่ง
มากินข้าวกันก่อน
นะ
เย่ เย่
การปกครองท้องถิ่นรูปแบบพิเศษจะตอบอะไรอ่ะ
กรุงเทพมหานครไง
วันนี้มีแกงถุงสองอย่างค่ะนี่
เออก็
การปกครองท้องถิ่น
กับนี่ แล้วก็ไข่เจียวเองค่ะแล้วก็ลวกหมู
ตอบอะไร
กรุงเทพ
ทำไมตอบกรุงเทพ
กรุงเทพเขาปกครองไม่เหมือนบ้านเหมือนเมืองเขาไง เขา
ปกครองท้องถิ่นนะก็บ้านนอกเรานี่เด็ก
ใช่ แบบรูปแบบพิเศษ
เป็นรูปแบบพิเศษ
โอเค
หน้าที่ในการกำหนดนโยบายในการบริหารราชการแผ่นดินคือใครนายกเหรอ
ไม่รู้อันนี้ตอบมั่ว
หรือว่า สมาชิกวุฒิสภา
อะไรนะ
หน้าที่ในการกำหนดนโยบายในการบริหารราชการแผ่นดิน
นโยบายเหรอ
นโยบาย
ใช่ก็น่าจะอยู่ในสภานั่นแหละ
นายกเหรอหรือว่าวุฒิสภา
ไม่ใช่นายก น่าจะเป็นพวกคณะกรรมการพวกอะไร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ใช่สมาชิก เพราะว่าเขาจะมีฝ่ายค้านฝ่ายอะไรอย่างนี้นะ
สมาชิกสภาราษฎรหรือว่าองค์ สมาชิกวุฒิสภา
วุฒิสภา
เออ
ในสภาวุฒิสภาราษฎรน่ะมันอีกแบบหนึ่ง
วุฒิสภาอยู่ในสภา
ในสภา
ไม่ใช่องคมนตรีด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่องคมนตรีเขาไม่เข้ามานั่นหรอก มั่วเนี่ยไม่รู้
รัฐบาลนั่นแหละไม่รู้อะตอบถูกไหมอังเปาก็ไปหาใน Google อะ
หนูว่าตอบแบบนั้นมีหลักการกว่าหนูตอบองคมนตรี
องคมนตรีเหรอ
เออนั่นแหละหนูนึกไม่ถึงไงหนูไม่ได้นึกถึงพวกฝ่ายค้านฝ่ายอะไรด้วยไง
ตี ไม่ใช่องคมนตรี เพราะว่าเขาต้องมีฝ่ายค้านกับรัฐบาลมาแบบถ้าว่าจะมีอะไรเหมือนกับ
เออ
จะอนุมัติงบประมาณไปทางนี้ต้องไป คุยกันอยู่ในรัฐสภาก่อนนะ ฝ่ายค้านถ้าฝ่ายค้านยกมือแบบ
เออ
ไม่อันนั้นน่ะคล้ายๆว่าไม่ยังนะบอบเห็นด้วย
ไม่เห็นด้วย
เขาก็ต้อง
คำว่านโยบายอะเนาะ
เออก็ต้องมันก็ต้องมีเสียงข้างมากอะถึงจะได้ผ่านอย่างนี้น่ะ
อืม
มันต้องผ่านเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยอะไรมา
อังเปาทำอะไรข้อสอบเหรอ
สอบหลังเรียน
สอบหลังเรียนด้วยนะ
นี่เด้อคนตอบองคมนตรีจะเข้ารัฐศาสตร์
นี่เด้อคนถามพ่อทั้งทั้งที่จะเข้า
มากินข้าว
อีติศาสตร์
อ่าจะจะเข้ารัฐศาสตร์เหมือนกัน
ใช่เหรอ
เอ้ยนิตินิติบัณฑิต
รัฐ เออ บัณฑิตบัณฑิตเออก่อนจะรู้ก่อนจะฉลาดก็ต้องถามก่อนไหมคนไม่รู้ยังไม่ผิด
ก็ไปไหน ใช่ไหม
ไม่แต่ครูสอนมาแล้วไง
เขาบอกว่า คคนก่อนจะฉลาดก็ต้องโง่ก่อนไหม
เออสอนนะ
เที่ยงเลยไหมค่ะ
เออ
มาครับกินข้าวด้วยกันครับ มาเงิน
ฝนตก กินไม่หมดเอามาให้หนูก็ได้นะ
เอาจุดนี้ก็ยังไม่ได้ต้องจุด อืม ที่ตัวก็
กินข้าวอิ่มแล้วค่ะ ก็ทำงานต่อ อันนี้ก็ทำข้อสอบ
มันมันคือดำดำ ที่
ทำข้อสอบเหรอฝึกหัดเหรอลูก
นะ
ออกมา
อ๋อ
ออกยังจะมานั่งอีก
ให้มันนั่งไป
ลูก เฮ้ย นี่มากัดมันให้กัน ไม่รักนะลูก ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาเลย
เหมียว เหมียว
เอ
เหมีย้ว
ย มานี่
จะไปลากินขนมนองได้หันไอ้ดื้อ
ออกมา
จอบอยากกินขนมนองได้หัน เฮ้ไอ้ดื้ออะคิโพสวด คิโพยังไงอ่ะอ้วนน่ะ ไอ้ดื้ออ้วน ฝนหายแล้ว
ลูกู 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 ไอ้มอง
นี่นะถ้าได้เกรดได้เกรดสี่เนี่ยไม่ได้นะ ถ้าไม่ได้เกรดสี่นี่ไม่ได้นะ
ใช่เพราะมันเป็นวิชาเดียวไงงานเดียวด้วย เกรดขึ้นอยู่กับงานอันนี้
อ๋อเหรอ
มันเป็นวิชาออกแบบของครูฟิสิกส์
เกรดขึ้นอยู่กับตัวนี้ตัวเดียว เอาแล้วสอบล่ะ
มันเป็นรายวิชาเพิ่มเติมอ่ะไม่ไม่รู้ว่าได้สอบหรือเปล่าเพราะว่าแกไม่ได้สอนแกให้งานมาแล้วก็ให้ทำเป็นแบบ ใบว่าแบบมัน อันงานอันนี้มันทำยังไงอะไรบ้างอุปกรณ์อะไรบ้างใช้งบเท่าไหร่ประมาณนั้น
งานตัวนี้สามารถชี้บ่งเกรดได้เลย อือหือมันจะไม่ได้เกรดสี่นี่นี่ ถ้าเอาของอ๋อมไปเนี่ยไม่ต้อง คิดหรอกได้เกรดหนึ่ง <laughs>
บูลลี่
หนึ่งจะได้ไหมนั่น ได้อยู่ความพยายามน่ะดูสิเออ
ใช่
คะแนนสงสารไง
คุณครูก็ต้องวางแหละ ทำอุตส่าห์พ่ออุตส่าห์ทำ ตั้งขนาดนี้ เหมือนเป็น
แล้วได้เห็นของเพื่อนๆยังว่าของเพื่อนๆเป็นอะไรบ้าง
ก็อันเล็กแค่นี้
เล็กๆพกพาสะดวก
ก็สามพันเอา
เหรอ
เหมือนเป็นเล็บขบ
ไม่มันมาแบบสำเร็จรูปใน Shopee แล้วเพื่อนมันเอามาประกอบกัน
เหรอ
อืม
ก็ครูบอกให้ไม่ประกอบไงเราก็ซื่อบื้อ
อืม
ครูบอกไม่ให้ซื้อ
อืม แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ไม่ให้ประกอบ
ครูบอกไม่ให้ซื้ออันสำเร็จรูปมาอะไรอย่างนี้
อืม
ไอเราก็เชื่อฟังครูไง ก็เลยหาอันยากๆมาทำเลย แล้วเป็นไง
ไม่ตอนแรกอะเอาดูดฝุ่นที่ดูดฝุ่นแต่ครูบอกมันเล็กมันแบบ มันง่ายเกินอะ
มันเล็ก มันเล็กอะไรมันก็อันเท่าของเพื่อนที่เพื่อนส่งนั่นแหละ
มันง่ายเกินอะ
แล้วมันง่ายตรงไหนมันมีมอตรงมอเตอร์มี
มันแค่ประ ครูว่ามันง่ายครูก็ไม่ให้แต่ว่าทำไมเพื่อนมันผ่านก็ไม่รู้
น้อยเนี่ยจะเดินไปทุบของเพื่อนแบะเลย เดินไปทุบของเพื่อนแบะเลย
แล้วถ้าเพื่อนทุบของเราคืนล่ะ
ของเพื่อนนี่คือจากจากร้านเดียวกันเลยด้วยนะ
ทุบได้เหรอ
ไม่ประสบความสำเร็จเลย
ว้าว ว้าว
<laughs>
ต้องต้องต้องเปรียบเทียบกับของคนอื่นไม่ได้
เออ
ฐานเสร็จแล้วค่ะ ใส่มันใส่งานจังได
งั้นผ่าน
อ๋อโคตรเท่อะ
เหมือนเก้าอี้เลย
ถ้าเป็นเครื่องจักรก็มันเขาเรียกว่าไฮดรอลิกเนาะ เขาใส่น้ำมันไฮดรอลิกมันเป็นเครื่องปั่นเหมือนแมคโครเหมือนอะไรเงี้ยน่ะ แต่อันนี้เรา เราทำแบบ ศึกษาเนาะการศึกษา
มันเกี่ยวกับฟิสิกส์ตรงไหน
อันนี้มันใส่มันคือว่า
แรงดัน
โอ้แรงดัน
ไฮดรอลิก
แรงดัน
อันนี้ใช้น้ำ
ฟิสิกส์
กับสลิงยา
ฟิสิกส์ ฟิสิกส์ใส่แรงดัน
กดเข้าก็หมุนขวา ดึงออกมาก็หมุนซ้าย
หรือประมาณว่าเราต้องใช้แรงดันเท่าไหร่ถึงจะดันอันนี้ไปได้อย่างนี้ฟิสิกส์อีกแหละ
ไม่มันเป็นเรื่องของแรงดันนะอังเปาว่า
ฟิสิกส์อีกแหละ
ว่าที่มันหมุนซ้ายหมุนขวาได้อะเพราะอะไร
นะ
เออ เพราะว่าแรงดัน
เกิดจากแรงดัน
ใช่ เกิดจากแรงดันน้ำ
เราต้องใช้แรงดันเท่านี้เท่านั้นมันถึงจะหมุน
พี่เอิร์ธกำลังทำตัวคีบค่ะ ตัวมือ ตอนนี้พี่เอิร์ธกับออมแอมกลับแล้วค่ะ พากันกลับไปนอนบ้านค่ะ อังเปาก็นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ อยู่ห้องครัวนะคะ ของยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ พรุ่งนี้เช้าก็จะมาทำต่อค่ะ เพราะว่าวันนี้มันดึกแล้ว สำหรับวันนี้เดี๋ยวรจนาต้องขอตัวอาบน้ำนอนพักผ่อนก่อนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามาทำต่อ แล้วก็ค่อยมาดูหน้าตากันค่ะว่า มันจะเป็นยังไงสิ่งประดิษฐ์นะคะ โอเคค่ะ วันนี้รจนากับอังเปาแล้วก็พี่นายก็ต้องขอตัวอาบน้ำนอนพักผ่อนก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า <laughs> มาเจอกันค่ะ ตัวใหญ่มาก ใหญ่มาก
ดื้อจัดการ
บ้านนี้เลย
สองร้อยบาทค่ะ
อ่าจัดไปยี่สิบ
ถ้าถ้าไม่ติดนี่ก็จะมี
นี่แต่ว่ากล่องเขาดีอยู่สวยเลย
ฉีกได้เลย
ใช่เพราะว่าฉีกไปแล้ว
<laughs> ว้าว อันนี้เม็ดคั่ว นี่ นะคะ
ไหนโชว์โชว์โชว์
จะหมดแล้ววันเดียว
สวัสดีตอน สายสายค่ะ กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วชนะก็มานั่งแพ็คของพอดีเขาเอาของมาส่งค่ะ พอดีเอาหมูมาส่งเมื่อวานเอาเม็ดมะม่วงมาส่งแล้วแต่ว่ารอหมูวันนี้หมูมาพี่เอิร์ธก็มาทำสิ่งประดิษฐ์ให้ อ๋อมแอ๋มกับอั่งเปาต่อค่ะ โอเคค่ะแพ็คเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็เตรียมรอไปส่งค่ะแล้วก็จะเอาไปส่งพร้อมกับไปส่งอ๋อมแอมกับอั่งเปาที่หอพักนะคะที่โรงเรียนด้วย รอน้องเอิร์ธทำสิ่งประดิษฐ์เสร็จก่อนค่ะค่อยเตรียมตัวไปส่งเด็กๆอ้าวคีบ แน่ <laughs> ตบมือหน่อยอมดีใจ เสร็จแล้ว เอามาประกอบกับตัวนี้ตีบัดนี้ไหนมันการทำงานของมันแบบใด ตัวนี้เสร็จแล้วค่ะตัวหนีบ
เหลือตัวบังคับ
ไหนหนูลองหนีบเบิ้งหนีบแบบใด อ่ะโอ้ แบบนี้ ที่หนีบที่หนีบ แล้วก็ตัด เก็บรายละเอียดตรงนี้ตรงไม้ตรง cable tie แล้วก็อีกตัวหนึ่งอะไรอ๋อมตัวบังคับเหรอ ตอนนี้ได้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะใกล้เสร็จแล้ว เออ นี่ จะใช้ไฮดรอลิกก็เหมือนไฮดรอลิกเนาะ ใช้แรงดันฟิสิกส์ค่ะ วิชาฟิสิกส์ใช่ไหมอ๋อม เกี่ยวกับแรงดันค่ะ โอเค เดี๋ยวทำ ทำที่บังคับเสร็จก็เตรียมเก็บของขนของขึ้นรถกลับไปส่งหอแล้วค่ะ ถ่ายได้ใช่ไหม
ใช่
ฝนตกค่ะ ฝนตกระหว่างทางไปส่งอ๋อมแอมกับอังเปาค่ะ ตกแรงมากเลย กำลังไปส่งเด็กๆไปโรงเรียนแล้วค่ะ ไปหอสิเนาะ ใช่ค่ะนะเออ โอ้ยตกแห้งแน่ไม่เห็นทางเลย อ่า
มองไม่เห็นเลย
อันดับสามไปเลย ส่งของค่ะ ทำยังไงดีฝนจะตกอ่ะ ยกได้ปะเดี๋ยวป้าเอานี่ออกก่อน
โทรศัพท์กันน้ำไหมเนี่ย
ค่ะ ตอนนี้รจนาก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ไปส่งเด็กๆกลับมาก็ค่ำพอดีค่ะ เพราะว่าฝนมันตกตามทางตั้งแต่ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลยค่ะ ขับเร็วไม่ได้ กลับมาถึงบ้านก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วค่ะ ก็มืดพอดี เดี๋ยวรจนาก็จะเตรียมตัวอาบน้ำพักผ่อนค่ะ ทำกับข้าวแล้วค่ะ เพิ่งทอดปลาเสร็จเมื่อกี้เองค่ะ ก็สำหรับวันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ วันนี้รจนาก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลืมถ่ายเด็กหน่อยตอนขนของลงรถ